ประกวดบ่อปลาทอง
ประกวดบ่อไหม
<chuckles>
เราจัดกิจกรรมกันตรงนี้เลยดีไหมอ่า ประกวดวาดภาพบ่อปลาทองจากคำบรรยายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ลุ้นรับ วันนี้ถ้าหากว่าใครอยู่ดึกๆ
โอ้โฮ
หรือว่าแบบ
มีสองร้อยโรอยากได้ซีสองบวกอาวุธครับและสาธุเก้าสิบเก้าล่วงหน้าครับเจเจ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ขอบคุณนะคะสำหรับสาธุ เก้าสิบเก้า ล่วงหน้าขอให้ได้ ซี สอง ละกันนะ ส่วนอาวุธนี่พี่ พี่อวยพรอะไรให้ไม่ได้จริง
อวยพรได้นะแกนะขอให้ไม่เหมือนพี่แสง
เมื่อวาน เออ
เออ ขอให้เป็นแบบนั้นนะ
ใช่ๆ เมื่อวานเราอวยพรกันแบบนั้นเนาะ แล้วก็เมื่อวานเราถามกันอยู่ว่า
อืม
เอ่อ ถ้ามาสาธุตอนนี้เนี่ย บุญมันจะสดใหม่หรือ เปล่า
ไม่ไม่ตอนนี้ต้องเรียกว่าถังบุญมันยังเต็มอยู่เว้ย
เออ
ถ้าตักออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้ก่อนใช่ป่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ถ้าหากว่ามีคนมาหยอดศาลเจ้าเยอะ มันก็จะมี เอ่อ
อ๋อ เฉลี่ย เฉลี่ยบุญนะ
ถังบุญมันอาจจะแบบเป็นน้ำที่กวนแล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือแบบเป็นบุญสดๆที่ไม่ตกตะกอน อ่ะ เป็นไง
นี่ตกลงแกกำลังพูดถึงบุญแกพูดถึง
เหมือนถังน้ำหน้าศาลเจ้าอะ
อะไรอยู่เนี่ย
อา ตักไปกินเสียหน่อยนะ
เหมือนถามน้ำหน้าหมู่บ้านมากกว่าอย่างเงี้ย
<laughs>
ตักไปแบ่ง ๆ กัน ตัก ตักก่อนได้ ได้ ได้สะอาด ตักหลัง ๆ จะเริ่มขุ่น ๆ หน่อย คนอย่างงี้
งั้นก็หยอดเลยละกัน
งั้นก็หยอดเลยละกันเป็นไงล่ะ <laughs> เขาตักน้ำแล้วตักน้ำใสๆเอาไปเลยโยลิน น้ำใสๆเราไปเลยสำหรับห้าสิบขันนะ หยอดมาห้าสิบบาทได้ห้าสิบขัน เมื่อกี้หยอดมาเก้าสิบเก้าบาทได้เก้าสิบเก้าขัน
ทำไมมาขัดเดียวมันโค้งจัง
อุ้ยขันถูก
เยอะ
ต้องให้จวบแบบใหญ่มาก ขอบคุณจ้า วันนี้อารมณ์ดีล่ะ เป็นไง
แรงแรง
เลิกส่ง เจลล้างมือแอลกอฮอล์ได้แล้ว
<chuckles>
เจลล้างมือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
มีมี มี มีคน อ่า มีคนมาตักน้ำเพียบเลย
ขอแบบเปียก
ขอแบบ
นี่ไงใช้ใช้นิ่ง
ๆคือจะเอาน้ำไปราดใช่ไหมพงละพี
ตักตักน้ำไปสิบขันนะหยอดเลยแล้วกันครับ ตักน้ำ ตักแล้วกวนก่อนเลย เอากวนไปเรียบร้อยแล้วทุกคน <laughs> ใช่เถอะ แล้วก็ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า หยอดมาสิบบาท ก็ขอบุญใสๆเลยแล้วกัน อ่ะ ไปตบตีกับชายนิ่งนะ ชายนิ่งกำลังกวนอยู่นะ เก้าสิบเก้า อ่า ฝาก ฝาก ฝากผลักชายนี่ลงบ่อ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากเอาตะบวยฟาด
เออ พงละพีขอแบบเปียกๆ ยี่สิบบาท อ๋อ งั้นก็ลงบ่อไปด้วยกันเลยนะ พงละพีนะเปียกทั้งตัวแน่นอน แล้วก็ขอบคุณแพทนะจ๊ะสิบบาท
ทำไมฉกปก
สำหรับ เอ่อ อยากเปิดเจ็ดสิบหมุนแล้วได้ท่านเลเดน ซี หก เลยอ่ะ อันนี้ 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 มึงบ้าปะเนี่ย
มีคนมาแกว่งสารส้มด้วยนะครับให้ตะกอนตกน้ำคนดี
Oh my
<laughs> นี่มันบ่ออะไรกันแน่เนี่ย หมอชาบูอ่ะ มีใครเอาผักลงไปต้มหรือยัง
มาตักพร้อมที่กรอง
ชาบูมันก็ไม่ควรจะใส่สารส้มนะ กินชาบูใส่สารส้มเหรอ?
มีคนตัดของพี่กองด้วย
เมื่อกี้ บี แซด บี แซด นะโดนัทมายี่สิบขันนะเอ่อที่พึ่งสุดท้ายคือโมเตลู <laughs> เอาไปแล้วยี่สิบขันนะจ๊ะแล้วก็น้องแพทนะสิบบาทอย่าเปิดเจ็ดสิบหมุนนะได้ท่านเดนซีหกนะไม่เอาเรนะ <laughs> ออกไป
โอ้คนหยอดคนคนคนหยอดขันเพียบเลยแก
ใช่ แวะมาแกว่งสารส้มไป เอ็กซ์ รอส นะแต่ที่มันหม้อชาบูนะอย่าใส่สารส้มลงไปสิแล้วก็เอ่อโยลินนะมาตักพร้อมที่กรอง <laughs> คือไม่แคร์ละถ้าตรงนั้นมันขุ่นพี่ก็เอาที่กรองมาใช่ไหม
เราคิดอยู่ว่าสมมติว่าเราเป็นบ่อน้ำใสๆมาแล้วทุกคนพากันโยนเหรียญเข้ามันก็ต้องสกปรกว่ะ
อันนี้ก็จริง <chuckles> ก็ถูก
พอหลังก็เปลี่ยนจากการโยนเหรียญเป็นยัดเข้าปากเจ๊แทนอาม
โยด น่าเกลียด
<laughs>
เมื่อกี้อะไรนะเสียค่าเชกิแล้วไหนๆก็ขอตะกอนบุญหน่อยละกันอ่าได้เลยค่ะเอาไปเลยนะคะไปคันใหญ่ๆเนาะแล้วก็คุณแพทนะอ่าผมเปิดสี่หมุนแล้วได้อากาศ ซี ศูนย์ กับ ซี หนึ่ง มาแล้วล่ะ เปิดตั้งแต่ตู้นู้นนะนะ แล้วก็หมูปิ้งหยอดไว้รอโทรมาครับโอ้โห หลอดไปหยอดไม่นานนะโมติตะนะไม่ขอมากขอการันตีห้าสิบห้าสิบไม่หลุดเด็ดกวนใครกวนน้ำขอให้ <laughs> ขอตีมือนะคะ <laughs> แล้วก็ฟีนิกซ์จังนะงั้นผมขอติดเครื่องกรองน้ำให้นะครับ
เครื่องกรองน้ำ
คือทุกคนดูอนามัยดีอ่ะ ฆ่าเชื้อด้วยนะ
มีคนติดเครื่องกรองน้ำ
ไม่ แต่ แต่ใน แต่ในยุคสมัยแบบนี้นี่เราไม่ควรจะตักน้ำจากถังเดียวกันตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ใส่คลอรีนฆ่าเชื้อครับ มีคนเทคลอรีนลงไปในบ่อชาบูของเราแล้ว อ่ายูกิคุงบอกว่าผมไม่สนชาบูหม้อนี้ครับผมนั่งกินหมูกระทะที่มีเสี่ยงจี้กับหัวใจครับว้าว ไหนมีโดนัทอะไรอีกนะใส่คอคอลีนไปแล้วแล้วก็กิเวอร์ตู้ดาพาหมอได้สกายมาแล้วอ๋อแล้วก็ซัมเมอร์เหรียญมันสกปรกเราเก็บเหรียญออกให้นะ
เออ
อ่ะเดี๋ยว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  นี่ไม่ใช่ลอยกระทงนะ
มีคน มีคนไปเก็บเหรียญแล้วทุกคนมีคนกระโดดลงบ่อไปเก็บเหรียญ
นึกภาพ ตอนเนี้ยมันไม่ ไม่ค่อยเหมือนไอ้นั่นแล้วอะ ไม่ค่อยเหมือนไอ้ถังน้องถังน้ำ มันเหมือนไอ้บ่อ บ่อโยนเหรียญที่แบบมีเต่าตรงกลางตามวัดอะ แต่อันนี้เป็นเต่าเป็นแบบ เป็นแบบเหมือนรูปปั้น เอ่อ Plathong อยู่ตรงกลางบ่อ แล้วทุกคนก็พยายามโยนเหรียญใส่ปาก
ถ้าตะโกนเหรียญได้ก็จะมีเสียงออกมาจากปากว่าดัง พ่อง
เดี๋ยว
ตัวเปียกเลยแย่จังอะไรเนี่ยคือลงไปเก็บเหรียญแล้วก็ลอยขึ้นมาแล้วก็บ่นว่าตัวเปียกเลยแย่จังอย่างเงี้ยเออไอซ์โดนัทมาเจเจมีคนขโมยขันผม
เอาน้ำอบมาใส่บ่อค่ะ
อันหาย
ขันไหน
ที่ ขันไอใครขโมยขันไอ
แต่เรานี่หมออะไรเนี่ย
ใครขโมยขันไอซ์เอาขันไอซ์ไปคืนอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเจาะรูที่ขันวันนี้ แล้วก็เอ่อมิสจูนะฮะ เอาน้ำอบมาใส่บ่อ พี่พี่ว่ามัน
เออ
มีคนเทน้ำอบลงไปในบ่อแล้วทุกคน
แต่เรานี่บ่ออะไรเนี่ย ฉันว่านะเดี๋ยวฉันต้องไปซื้อมาแล้วแกเฮลบูบอยลาดบ่อเลย หวานเจี๊ยบ
ที่ว่าตอนนี้มันดูสกปรกสกปรกนะบ่อเราเนี่ยเครื่องกรองเอาอยู่ไหมวะเนี่ย
<laughs> ตอนแรกก็มีเหรียญแล้วก็มีคนโดดลงไปแล้วก็ใส่น้ำอบ
คือรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันอะ นอกจากสีมันจะแย่แล้ว กลิ่นมันต้องแย่มากแน่ ๆ เลยในหัวแล้วตอนเนี้ย
หยอดสารปลาทองรอไรเด่นนะ ขอบคุณนะคะอ่าแนะนำอย่าอย่าโยนลงบ่อนะเดี๋ยวนะเอาใส่อ่าตู้บริจาคดีกว่าเพราะว่าตอนนี้บ่อสกปรกมากเลยรอการบูรณะนะ
<laughs> ต้องไปซื้อเครื่องกรองมาแล้วแกเอ้ยเป็นคนซื้อมาแล้วนี่เดี๋ยวมันบอกแล้วเพิ่งเปิดให้ service วันนี้วันแรกไม่เจอทำไมมันเน่าแล้วล่ะ
จริงวันพรุ่งนี้มันเป็นวันวันพรุ่งนี้มันเป็นวันที่เราจะต้องใช้งานจริงไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมวันนี้ถึงคนมีคนมาโยนบ่อเต็มไปหมด
เอ้าเหมือนเหมือนเขา pre เหมือนเขา pre-order บุญกันน่ะ
ไม่เหลือแล้วมั้งนี่
อา
ตั้งแต่เราต้องไปขุดบ่อใหม่แล้วรีโอหลังวัดยังว่างนะ
ทางวัด เออ มันเป็นป่าช้าไม่ใช่เหรอ?
<laughs>
ไหนมีโดนัทอะไรมาอีกนะ อ่ามิซ่าโดนัทมาบอกว่าพรุ่งนี้น้องย้ายบ้านน่าจะยุ่งขอมาหยอดสารวันนี้เลยแล้วกันนะคะเอ๊ะน้ำหมดบ่อ ใครตักน้ำเกินราคาที่จ่ายวะ
ไม่มีแต่น้ำเกินแกมันน้ำหมดบ่อเพราะว่าเขากำลังจะบูรณะไงเออบอกให้บูรณะเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ฉันว่านะน้ำหมดบ่อเพราะมีคนกระโดดลงไปเล่นน้ำป๋อมแปมมันก็เลยกระเด็นกระดอนไปหมด
เดี๋ยว นี่ก็บอกบอกแกไม่ลึก
ที่ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะ
นี่บอกแก นี่บอกแกตื้นแค่ไหนเนี่ย สิบเซน
น่าเกลียดอันนั้นอย่าเรียกบ่อเรียกแอ่งเถอะ
มันเป็นหลุม
แอ่งปลาทอง
เหมือนหลุมอะไรสักอย่าง
เหมือนน้ำขังอ่ะไม่ใช่บ่อ
ให้ตาย
น่าเกลียด
<laughs>
โอเคนะคะเดี๋ยวโดนัทมาหยอดลงบ่อใหม่ห้ามคนนะเดี๋ยวตีมือเลยมันไม่มีอะไรแล้วสิกลายเป็นบ่อคอนกรีตไปแล้วเนี่ย พอตาราพรบอกว่าช่วยขุดบ่อใหม่ครับเอาขุดให้ลึกกว่าเดิมนะนี่ไม่เอาสิบเซนแล้วนะแล้วก็อ่าแบดมูนแคทนะขอให้ไม่หลุดเด่นไม่งั้นลองน้ำมูแง ตอนนี้อ่าน้ำน้ำในศาลเจ้ามันขุ่นมากเลยนะพี่ไม่แน่ใจแล้วสิ
อา อืม
อ่าแล้วก็อ่า เพิ่งมาพร้อมกระบวยตักน้ำ กับกาต้มน้ำเพื่อฆ่าเชื้อ <laughs> คือกะว่าจะตักแล้วก็ต้มตรงนั้นเลยใช่ไหมอย่างนี้จะมีบริการเปิดอ่า ให้เช่าไอ้นี่ไหม หม้อต้มน้ำไหม
การต้มน้ำอืมเอาหม้อตั้งข้างๆศาลเจ้าเลยว่าเร่เข้ามาเร่เข้ามาตักแล้วก็ตักน้ำขึ้นมา
เออเดี๋ยว มีการต้มน้ำแล้วนะคะคุณเมงูมิริตนะไปใช้บริการกาต้มน้ำได้แล้วก็คุณขนกระบอกอ่านว่าคนกระบอกปะคนกระบอกคนบะบอกคนบะบอกปะอ้าปากครับอ้าเดี๋ยว อะไร <laughs>
เขาจะหยอดเหรียญใส่ปากแกนะ
อ๋ออ๋ออา
หยอดเข้าปากแล้วอย่าลืมพูดว่า
พ่องเอาไป
<laughs>
ว่าแล้ว เชียว
ฟูฟูรามะนะคะบอกว่าผมปล่อยออเซลลงบ่ออยากให้มีคนขโมยกันคนขโมยให้แล้วนะครับ
任务是做不完的。
แล้วก็น้องเปรมนะ น้ำหมดแล้วเดี๋ยวเอาน้ำต้มยำมาเติมแทน
ตกลงนี่หม้อปลาทองนี่เป็นบ่อศาลเจ้าหรือว่าหม้อชาบูเนี่ยฮัลโหล
แล้วก็เอ่อคุณซินซินลี่นะคะ อ่านว่าซินลิงป่ะซิงลิป่ะ
ช่วยด้วยครับมีคนจมน้ำ
ช่วยด้วยครับมีคนจมน้ำเยอะสิบเซนอะไรเนี่ย มีคนโดน
จมน้ำสิบเซน
โดนเทมาเขาช่วยด้วยครับมีคนจมน้ำอะไรเนี่ยซินลิงนะมีคนลงคนลงไปเก็บเหรียญจมน้ำเนะจนน้ำล้นหายหมดเลยเจเจไม่นะ ดาวี่นะมาสูบน้ำออกครับสกปรกเกินไป วีบอกว่าหมดบ่อเดี๋ยวเติมโซดาให้ละกันอ้าวเมื่อกี้ปิดต้มยำแล้วก็ใส่โซดา
ไม่นะ
ก่อนหน้านี้มีน้ำอบด้วยนี่นะ
ซ่าเลยคราวนี้
คุณเคโดนัทมานะพอปล่อยปล่อยถังเกลือลงไปบูบี้ออเซลในบ่อ
今天不宜出门。
โอแซมเป็นหอยทาก
ออสเตรเขาเขา
啊，
เขาไม่ได้อยู่กับน้ำเค็มอยู่แล้วเหรอ?
我昨天也是这么说的。
นั่นน่ะสิ พงษ์ระพีโดนัทมาปอทองตุ๋นน้ำโค้กครับสนตักสดๆจากบ่อ
อา
ในนี้มีน้ำโค้กด้วยเหรอเนี่ยโอ้แล้วก็โบติตานะ เตรียมตั้งโต๊ะเก็บค่าที่จอดรถแถวบ่อดีกว่า มีการขยาย
<laughs> นี่มัน
ขยาย
Genius Opportunity Man
อันนี้ อันนี้ถูกแล้วถูกแล้วนะเวลาที่รู้ว่ามีคนเข้าศาลเจ้าหรือทำอะไรเยอะๆ
หัวธุรกิจ อา
เราต้องแบบเตรียมที่จอดรถให้เพียงพอนะ ดีมากอันนี้ต้องธุรกิจรุ่งเรืองแน่ๆ
ใช่
<laughs> เรียวมินบอกว่าเดี๋ยวขุดตาใหม่ให้ตาขุดตาน้ำใหม่เดี๋ยวโมซิตาโมซิโตบีดนะ อย่าลืมโรยทรายอเบดระวังลูกน้ำยุงลาย
<laughs> ไม่ไม่ไม่น่ามียุงลายสภาพนี้คือน้ำมันหวานมากไม่พอเดี๋ยวก็เค็มด้วย
明明。
ขอขายไข่เจียวหน้า
<chuckles>
จริง
ศาลเจ้าครับ
อัน อันนี้คือกวนน้ำ
มีคน มีคนขายไข่เจียวหน้าศาลแล้วทุกคน
เมื่อกี้เห็นแวบๆมีคนบอกว่าอะไรนะจะมาอ่านั่นอะสมัครเป็น lifeguard หน้าบ่อ
<chuckles>
เดี๋ยวมีคนจมน้ำ
ผมไม่ได้ ไม่ให้ลงไปยังไงล่ะ
สิบเซนนะนะลูกนะเฮียนะช่วยด้วยค่ะมีคนจมน้ำตกลงเอ่อ
จะหูจะหูข้าเหรอ
lifeguard ได้ไปช่วยเขาหรือยังนะลูก <laughs> พิกอัพไปไปไปช่วยคนจมน้ำด้วยนะเออคนกระบอกนะ บอกว่าเอาทรายมาเทมาเทให้ครับเทเททรายทำไม
ที่สายการลุกนั่นไงแกลูกน้ำยุงลายไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะซันนี่หนึ่งเก้าเก้าบ่อนี้ห้ามลงเล่นรบกวนคุณมอแร็กซ์พาอัศดาหาขึ้นจากบ่อ
เป็นห่วง
<laughs> อันนี้คืออะไรประกาศเสียงตามสายเหรอ ประกาศประกาศบ่อนี้ห้ามลงเล่นรบกวนอ่าคุณมอแร็กซ์เอาอัสดาฮาขึ้นจากบ่อด้วยปูกาดปูกาดอย่างเงี้ยเหรอพัฒนานะคะโดนัทมาบอกว่าขอขอไปขายข้าวไข่เจียวแถวเอ้ยขอตักไปขายต่อแถวสปริงเวลได้ไหมคะ
ก็จะขายสู้กับไอ้โฮลี่บอลที่ได้นะเออจริงๆเนี่ย
แต่สีสันของบ่อเดี๋ยวนี่มันน่าจะเป็นสีสีส้มๆต้มยำต้มยำอ๋อเมื่อกี้มีคนเทน้ำต้มยำมันเป็นต้มยำที่มีกลิ่นน้ำอบอ่ะโอ้โหรู้สึกหยีขึ้นมาเลย
มีน้ำอบแล้วแกนะ
เขาทำอะไรกันอยู่
พงแล้วพี่บอกว่าปลาทองต้มโค้กปลาสดๆจากบ่อครับเดี๋ยวอย่าเอาพี่ไปขายสิเอาไปนะ ใครให้ตักปลาทองออกจากบ่อ ฮะ
Plathong ยังมีชีวิตอยู่ในบ่อได้อีกเหรอ
ห้ามห้าม ห้ามตักปลาทองออกจากบ่อนะเดี๋ยวมันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ปลาทองมันก็หันมาและก็บอกว่า
พ่อง <laughs> แล้วก็เปรมโดนัทมานะผมขายห่วงยางนะจมแล้วมาซื้อได้เดี๋ยวถ้าจมแล้วมันจะไปซื้อได้ยังไงถามก่อนอีบิสุทีเอสเอาบ้างเอาบ้างโยนอาหารบ้างเจโยนอาหารให้บ้างเจเจเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรคือ
เดี๋ยวหาเจ๊เจ๊บ้างไง
จะโยนอาหารให้เจเจหรือว่าเขาจะอ่าขอกินอาหารของเจเจเพราะโยนอาหารให้บ้างเจเจแล้วก็ยำปลาดุกฟูบายเปิดตูนะผมกลัวบอดเจเจมาลูกน้ำมากลูกน้ำเยอะเลยปล่อยปลากัดให้ค่ะ อย่ามีใครเอาปลาซักเกอร์มาปล่อยในบ่อเจนะ
ระวังแกโดน ระวังแกโดนปลากัดตอดนะ
อะไรนะถังแก๊สร้านข้าวไข่เจียวรั่วเหรอ
Oh no.
หมด
อันตรายนะรีบเปลี่ยนทางเลยมีคนบอกว่าศาลเจ้าคุณเนื้อทองสงบเสงี่ยมศาลเจ้าเรานี่ ตลาดนัด
ประเด็นคือของเราอะสกปรกของเขาอะสะอาด
อ๋อ
อ๋อ
เพราะเขามีเด็กกวาดลานวัดเว้ย
เราส
อ๋อเขาเป็นเด็กวัดเยอะใช่ไหมเราไม่มีนี่
ใช่เรา
ใช่เรามี lifeguard อะแกงงไหมคือเป็นศาลเจ้าที่มี
คือ
lifeguard อะไม่มีเด็กวัดอะ
เขาโกเขาไปเล่นบ่อน้ำสิบเซนเนี่ยแกแล้วแกอย่าลืมเอาแอนซาฮามด้วยนะ
อะไรวะครับนี่แล้วก็เอ่อสร้าง สร้างเตา
มีคนต่องกันแย่งน้ำละครับเจเจ้
ใต้บ่อแข่งกับกระทะฮิริชูครับเออ แล้วก็เอ่อคุณดาเว่นะมันทำบุญครับเอาปลาดุกมาปล่อย
แต่นี่บ่ออะไรเนี่ย เราสงสัยว่านี่คือบ่อปล่อยปกปล่อยปลาเพื่อทำบุญหรือนี่คือบ่อรวมชาบูต้มยำทะเลรวมมิตรวะ
<coughs> แป๊บหนึ่ง
โอ้อะไร
เดี๋ยวตายไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวสำลักบ่อทุกคน เดี๋ยวอย่ากิน
เดี๋ยวจมแล้ว
อย่ากินน้ำในบ่อ
กำลังกินน้ำเลย
กินน้ำในบ่อ
ไม่ใช่ กำลังยกน้ำกิน
เดี๋ยวอย่ากินน้ำในบ่อ
อ๋อน้ำในบ่อกิน เดี๋ยวชมปุกอ่ะ
ช่วยลีโอด้วย ผู้ธรรมะบอกว่าอัสดาฮาจะกินซากออเซลที่โรยเกลือแล้ว ตกลงในบ่อนี้มีทั้งออเซลมีทั้งมีทั้งอัสดาฮาเหรอวะเนี่ย ว่าแต่บอกแล้วว่าอย่าปล่อย
บ่ออะไรเนี่ย
เอาเอาน้ำขุ่นหมดแล้วขอยัดโยนสารส้มลงไปในแอ่งนะเจจะแร้เอ
อะไรลงบ่อได้ไหม เจจระเอคืออะไรเนี่ยฮะไอสิริมันเรียกเจเจว่าเจจระเอ
ไข่เจียวธรรมดา ยี่สิบห้า พิเศษไข่สองฟอง สามสิบห้า ครับ
ไข่เจียวธรรมดายี่สิบห้าพิเศษไข่สองฟองสามสิบห้ามีการประกาศเสียงตามสายด้วย ไปอุดหนุนกันได้นะไปอุดหนุนกันได้นะสำหรับคุณวโรชานะร้านข้าวไข่เจียวล่ะ อ่ามีอะไรอีกไหมนะ
น่าจะมีอีกเพียบเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออ ดูแป๊บหนึ่งนะดูแป๊บหนึ่งนะ เออ ทำไมมันเยอะจังเนี่ยพี่ขออ่านแป๊บอะไรพี่นั่งทำ quest แป๊บเดียว
โดเนตเยอะเต็มไปหมดเลยนะ <chuckles>
คุณใคร <laughs> คุณเคบอกว่าได้ปล่อยปลาทูพี่แสงลงไปในแอ่งปลาทองแล้วนะครับลาก่อนนะพี่แสงนะ
เอ๊ะโดนปลาทูตอด
อะไรแกเป็นปลาทู
โดนปลาทูตัวอื่นโดนปลาดุกตอด
เบนซ์บอกว่ามีคนมีคนต่อยกันแย่งน้ำแล้วครับเจ๊รู้สึกว่าตอนนี้น้ำมันเหือดใช่ไหมมันไม่มีน้ำเหลือแล้วไม่เป็นไรตอนเนี้ยใช่ไหม
ได้ข่าวว่าเป็นเพิ่งเติมไปไม่ใช่เหรอต้มยำเลย
เอออ่ะไปมาเติมมาเติมน้ำใหม่หน่อยน้ำน่าจะใกล้หมดอีกละอ่ะเมเปิลเสียงตามสายตูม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 ตอนนี้ปลาทองได้หายไปจากบ่อน้ำแล้วค่ะ <laughs> ยูกิคุงเดี๋ยวท่านมานะพ่อค้าใส่ไข่เจียวขอไข่เจียวใส่ไข่เพิ่มเอ่อใส่ไข่พิเศษเพิ่มไข่ดาวครับเท่าไหร่ครับเออพี่ออเดอร์กันผ่านช่องนี้ได้ด้วยเหรอ
ถ้าปวดท้องแวะห้องน้ำตรงนี้ครั้งละสิบบาทครับ
มีคนบอกว่ามาแวะห้องน้ำได้นะถ้าปวดท้องตรงนี้ครั้งละสิบบาท
เปิดห้องน้ำเฉยเลย
เฮ้ยเออซันนี่บอกว่ารบกวนผู้ปกครองเด็กหญิงครีมมารับที่หน้าบ่อด้วยเขามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยน่ากลัวจะบัดเลย
ทำบุญหม้อชาบูก่อนกดวันพรุ่งนี้ครับเจเจ้ปอลอฟังไปฟังมาเริ่มหิว
วิวบอกว่าโยนรอยัลคานินให้ปลาทองอ้อเอาได้เลยพี่ว่ารอยัลคานินหอมดี
เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นไม่ใช่อาหารปลานี่
เออเออเดี๋ยว อย่าอย่าไปถึงตอนนั้น
นั่นมันอาหารหมาไม่ใช่เหรอ
แกก็ต้องกินด้วยนะเพราะแกอยู่ในบ่อ
ไม่นะ
ดีอาร์บอกว่าแต่เจเจจะเบลสผมใช่ไหมรอบนี้ พี่พี่ลงไม่แน่ใจแล้วสิสภาพน้ำในบ่อมันมันขุ่นๆงี้ก็ไม่รู้แฮะ เอ บี ศูนย์ ซี เอช นะเอาน้ำขุ่นหมดแล้วขออนุญาตโยนสารส้มลงไปในแอ่งน้ำอีกทีนะครับเอรีฟินิกจังบอกว่ารบกวนท่านผู้มีเกียรติไม่ตักปลานะครับจ่ายยี่สิบก่อน ก่อนกระบอกโดนัทมาอีกแล้วนะเอาแมวมาปล่อยครับเดียว
Oh no!
มันที่นี่ที่ไหนเนี่ย
คือเอามา ไม่น่าเอามาปล่อยในบ่อใช่ไหมเอามาปล่อยในวัดน่าจะอย่างนั้นนะเออ
ก็ปล่อยได้บ่อแล้วแกถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็โฟนศูนย์หนึ่งนะผมขอเปิดเปิดสนามบินนานาชาติแถวๆศาลนะครับรู้สึกผู้ศรัทธาเหลือล้น คืออะไร แกศาลเจ้าเรามีมีสนามบินนานาชาติอยู่ข้างๆ
มันจะ
ไม่รู้สึกว่า visitor มันจะเยอะแปลกๆนะ
เจริญอะไรขนาดนั้น
วโรชานะคะเจ้าของร้านไข่เจียวไข่เจียวธรรมดายี่สิบห้าพิเศษใส่ไข่สองฟองสามสิบห้าครับอ่าขายนะแล้วก็เมกุมิรินนะกำลังวงเล็บอย่างวงเล็บไว้แสดงว่าน่าจะไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าเป็นการกระทำนะนั่นก็คือ
飘摇风雨中，独悟思故乡。
จุดธูปกำลังไหว้พระข้างๆร่างข้าวไข่เจียวแต่ว่าได้กลิ่นแก๊สแปลกๆ
这把刀是我与故乡
Oh no!
ไปนะแก๊สรั่ว
唯一的联系。
เควินเคนนะบอกว่าถ้าปวดท้องก็แวะห้องน้ำตรงนี้ได้ครั้งละสิบบาทนะเอ็กดราซินนะบอกบอกว่ารั้วข้างบ่อน้ำมีตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ เลยเหรอเพิ่งอัพแพดมา
ตกลงว่าที่โลน่ามันควรจะเป็นรั้วข้างบ่อไปแล้วสินะอืม
มีใครรู้บ้างว่ารั้วข้างบ่อปลาของเราเนี่ยมันเป็นรั้วที่มีมานานแล้วหรือว่าเออเป็นรั้วที่เพิ่งมากันแน่นะสงสัยจังอ่ะไรเดนบันโช อิคุโยเอเฮ <laughs> นี่ชื่อเหรอไรเดนบันโชอิคุโยเอเฮนะขออัญเชิญทางเล่นลาปิสมาโยนหินปิดบ่อค่ะ ไม่ไหวแล้วเหรอนี่เราทนไหวแล้วจริงๆเหรอ มีพาเลทนะทำบุญหม้อชาบูก่อนกดวันพรุ่งนี้ครับเจเจ
既然手边有树叶，我可以为你
มาจ้า
ปอลอ
吹奏一曲。
ลองกองหวานหวานโลละยี่สิบห้าสองโลห้าสิบสามโลเจ็ดสิบห้า
ฟังไปฟังมาเริ่มหิวแล้วครับ ฟุรามะนะสิบบาทขอโทษครับพี่ผมดูผิดที่แอสฮากินน้ำมันซากโอโรบาชิครับ
ใจเย็นนะครับอ่านออเดอร์ไม่ทันรู้สึกแก๊สหมดเร็วแปลกแปลก
เออแต่เราแอสฮาจะกินทุกอย่างเลยเชียที่เป็นที่เป็นตัวยาวๆเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ในบ่อเนี่ยมีอะไรบ้าง ไม่บ่อของเรานะมันเป็นแบบเคยเห็นนั่นไหมมือไลออนไหมไอ้ที่เป็นสิงโตของ
อ๋อสิงโตอ้วก
สิงโตอ้วกของอ่าสิงคโปร์อ่ะคือใ
สิงคโปร์
สิงโตพ่นน้ำสิทำไมถึง
ช่ สิงไอ้เจ้าสิงโตอ้วกของสิงคโปร์เนี่ยมันมันเป็นต้นแบบของเดลอีกทีหนึ่งนะก็เลยจะเป็นบ่อบ่อที่มีเจ้าปลาทองอ้วกอยู่กลางบ่อ ที่เป็น <laughs> แล้วก็มีคนพยายามปาเข้าไปในปากใช่ไหมอืม
อืม
<laughs> คุณลีโอเมนเดี๋ยวมีคนชื่อคุณลีโอเมนด้วยเหรอ
เดี๋ยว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 
ไม่อยากเสียสิบบาทขอขอฉี่ในบ่อแทนครับไม่ไปบล็อกทีเอาลากออกไป
โป๊ะ ลากมันออกไปจากมัน
ลากออกไป มีคนฉี่ในบ่อเมื่อ
จากมันไปขึง
ไม่ไม่ประเด็นเลยนะ
กี้ไล่ไล่กาดอะไล่กาดอะ
<chuckles> คือมาเป็นลีโอเมนแล้วมาทำตัวสกปรกคือเขาว่ายังไง
รายการลากตัวออกไปที
เอพิสูว่าขอไข่เจียวฟองหนึ่งสองจานด้วยคนครับห้าสิบบาทใช่ไหมครับไม่สะดวกใส่กล่องได้ <laughs> อ่ะมีออเดอร์มาแล้วนะแล้วก็พงกระพีนะรวมปลาน้ำจืดผักพริกเผาครับมีปลาทองปลาดุกปลากัดปลาทูสารพัดและปลาตักสดๆจากบ่อปลาทูไม่ใช่ปลาน้ำจืดนะพงกระพีอ่าเปรมเปรมบอกว่ามาเติมน้ำแล้วเอาน้ำดำหรือน้ำใสดีรอบนี้พี่ขอน้ำดำแล้วกันหอมดีนะอ่าแล้วก็อ่าคุณลูปัสวายวายและสาธุครับวันนี้ผมมาปล่อยฮิริชูครับลงบ่อ What โมจิบิตา ไนโตรเจนนะขอเชิญคุณไรเดนออกจากบ่อด้วยครับปลาช็อตตายหมดแล้ว
รู้ได้บอกระเบียบอะไรกันบ้างเนี่ย
<laughs> คุณสเตลเลียมนะมาจ้าลองกองหวานหวานโลโลละยี่สิบห้าสามโลห้าสิบสามโลเจ็ดสิบห้าบอกทำไมมาคูณเลขให้พี่รู้ทำไมนี่
ขายลงคุก
飘摇风雨中，
คุณว่าโลชานะใจเย็นนะครับอ่านออเดอร์ไม่ทันรู้สึกแกรดหมดเร็วแปลกๆร้านข้าวไข่เจียวดูท่าทางมีปัญหานะมีใครไปดูแลหน่อยไหม
睹物思故乡。这把刀是我与故乡唯一的联系了。
อ่าผู้ประสงค์ออกนามนะบอกว่ามีปลาเยอะมากขอเชิญน้องครีมมาทานปลาแถมอึ่งอ่างย่างหนึ่งตัว มีงูด้วยนะในบ่อนะ แล้วก็คุณรายนะคะได้ทำการเทเนื้อสไลด์ลงไปในบ่อเรียบร้อยแล้วเหมาะกับหม้อชาบูของน้องเปรมพอดีเลยนะนิวโฮไรซอนนะสมพลแค่ขี้มูกแล้วไม่ล้างมือ
วนสกปรกไปล้างมือเดี๋ยวนี้
แล้วทำไมถึง มาฟ้องอะไร ตรงนี้โอนิเคอริออสนะ
自然会产生云游四海的想法吧。
โอนิเคอรอสนะมีลุงคนหนึ่งแต่งตัวแปลกๆเหมือนย้อนยุคลืมกบเอาไว้ข้างบ่อครับ ลุงคนนั้นที่ที่ปล่อยแอสดาหาหรือเปล่านะอ่ามีเสือมีเต็นท์ราคาถูกๆขายทางนี้จ้าแกตรงนี้มันกลายเป็นตลาดนัดแล้ววะ
ตรงนี้เราไปตั้งที่ตั้งค้ำเหรอ
จะมาแคมป์กันข้างบ่อนั่นเหรอ
อายาตุนะคะชื่ออายาตุนะบุ่มบุ่มบักกุดานะเหมือนมีคนปล่อยน้องขี่มาแถวนี้ด้วยแฮะ
Oh no!
แล้วก็ซันนี่บอกว่ารบกวนคูเวนติอย่าโยนขวดเหล้าลงบ่อ
<laughs>
สกปรกมากเลยตอนนี้ แล้วก็เทพซ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองห้าสี่ห้า นะ ฮิกกี้พ่อขอโทษนะ แต่ต่อจากนี้ก็อยู่ศาลเจ้านี้ต่อไป
Oh no!
เดี๋ยว เด็กก็มาครับ
ใครมาปล่อย
หยุดเดี๋ยวนี้
มาปล่อยมาไว้นะ อย่างนี้ปะเทพซ่า <coughs> ฮิกกี้พ่อขอโทษนะ แต่ต่อจากเนี้ยอยู่ศาลเจ้านี้ไปนะ ยูกิคุงบอกว่าใส่ไม้กระชาสุ่มละสองบาทค่ะ <laughs> มีตั้งแต่หนึ่งยันสิบบาท
แล้วเขาก็บอกว่า
มี
เอ่อ ริก ริกกี้เป็นแมลงสาบนะครับ
ฮิกกี้เป็นแมลงสาบ
ต้องต้องเรียกเรียกอะไรคณะกรมอนามัยมาตรวจสอบแล้วที่นี่สกปรกเกินข้าวไข่เจียวก็ขายไม่ได้ในที่นี่นะ
เดี๋ยว
ตรวจสอบรูปปั้นเจ๊ปลาทองก่อนเลยเป็นอย่างแรก
เอ่อ เมื่อกี้ ยูกิคุงเปิดร้านสายไหมป๊อกป๊อกนะทุกคนนะ สามารถไปสุ่มครั้งละสองบาทได้ สุ่มหนึ่งครั้งอาจจะได้หนึ่งชิ้นหรือสิบชิ้นก็ได้นะ อ่า ฝากโฆษณามานะเสียงตามสาย แล้วก็คุณภัทรพลนะ มาทำที่บำบัดน้ำเสียครับ โอ้ นี่แหละคนที่เป็นความหวังของหมู่บ้านเรา นะ อ่า น้ำจะได้สะอาดสักที ถึงแม้จะเทอะไรลงไปก็ต้องใช้เครื่องบำบัดน้ำเสียที่ดีที่สุดใช่ไหม แล้วก็พึ่งหวนนะโดนัทแปดสิบบาท ปี๊ดปี๊ดปี๊ด รบกวนคนใส่เสื้อสีขาวอย่าเล่น
飘摇风雨中，
surfboard ในบ่อนะคะ
独露思故乡。
อ่า
สิบ
ลูก
บ่อมัน
เซนนั่น
บอดเรา
当啊，
มันลึกสิบเซนนะ
是我与故乡唯一的联系。
ใครเล่น surfboard วะคานาเอะนะ รักน้ำรักปลาทองโยนเหรียญให้ปลากินกันนะ ขอบคุณนะคะ เอบิสุและทุกอย่างที่ว่านี่อยู่ในแอ่งเจเจนะ อ่ะใช่ถูกต้องมันเยอะเกินไปแล้วนะวโรชาใครส่งใครสั่งไข่เจียวธรรมดาสองกล่องมารับได้แล้วนะครับ อย่าใช้เสียงตามสายในการตามหาลูกค้าสิขอร้องล่ะ แล้วก็เมกุมิรินเจ๊ปลาทองช่วยด้วยวิ่งและกระโดดลงบ่อเพราะไฟกำลังไหม้ตัวเดียว เกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย
นัมเบอร์
อ่าคุณเอบิสุบอกว่ามารับข้าวไข่เจียวสองกล่องแล้วครับ ขอบคุณครับ แล้วก็แอสลาแอสลาลาก้าเจ๊ครับปลาข้างๆเบียดครับ
ปาบิ
ปลาเบียดเฉย โอเนอร์เก้าสิบเก้านะ บริการห้องน้ำ เอ้ย บริการห้องเช่ารายวันร้อยเดียวเท่านั้น <laughs> จำนวนจำกัด
ตกลงที่กลายเป็นนั่นแหละแกคือเรามีทั้งเต็นท์เช่ามีเสื่อให้เช่าเรามีบริการห้องน้ำมีอาหารกินมีที่
พักอยู่เฝ้าบ่อ
既然手边有树叶，
จอดรถมีสนามบินนานาชาติตกลงที่เราเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
我便
มีคุณเฟิร์นนะฮะ อ่า บอกว่ารับซักผ้าจ้า ยี่สิบบาท หน้าบ่อสดๆ หอมชื่นใจ
รักในบอกกันต่อนะ
Oh no!
อ่า ณภพงษ์เบนเน็ตนะ ช่วยด้วยครับ คุณ lifeguard เบนนี่ตกบ่อไปติดอยู่บนหัวเอสดา อะไรวะ
เป็นนี่ <chuckles>
ไม่นะ สเตลล่าเลียมนะคะ ขอข้าวไข่เจียวสองฟองครับ ใช้ไข่ ใช้คนละครึ่งนะคะ มีบริการคนละครึ่งไหม
อืม
อ่าฟูเรมุขอบคุณนะ
เราควรเราควรจะ จด จด detail ไว้ไหม เริ่มอยากเห็น เอ่อ เจเจ้วาดรูปบ่ออันนี้ขึ้นมาแล้วสิ
รายละเอียดเยอะไปนะ
อยากเห็น มีใครอะ สงสัยเราต้องประกวดแบบแล้ววะ
ประกวดบ่อปลาทอง
ประกวดบ่อไหม
<chuckles>
เราจัดกิจกรรมกันตรงนี้เลยดีไหม อ่า ประกวดวาดภาพบ่อปลาทองจากคำบรรยายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ลุ้นรับ
ครับ
飘摇风雨中，
อะไรก็ได้ในร้าน Official ราคา หนึ่งพัน
独思故乡。
บาทพี่ให้
โอ
โอ้
้
โฮ
<laughs> เอาดิ เอาดิ
เอาละครับ ประกาศนะฮะทุกคนเป็นวันนี้จะเป็นเจ๊ปลาทอง
เอาดิ
giveaway นะฮะพูดได้แชร์ได้พูดต่อได้เป็นการประกวดบ่อน้ำปลาทองจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในไลฟ์นี้นะครับ มีรางวัลเป็นสินค้า
เยอะ
Official ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อือหือ
อา แต่ตอนนี้เนี่ย เตือนไว้ก่อนนะครับทุกคน เราไม่ได้ตัด detail ณ จุดนี้นะ ในไลฟ์ยังคงย้ำว่า detail ในไลฟ์นี้นะ
ดังนั้นเก็บให้ครบนะครับ
<chuckles>
<laughs>
แล้ว detail มันยังเพิ่มไม่หยุดเลยด้วยนะ
แน่จริง แน่จริงก็ทำมันดิพี่กถ้ากล้า
既然手边有树叶，
ล่าสุดไฟไหม้เรียบร้อยแล้วด้วย
ส่งมา กล้าส่งมาพี่ก็กล้าให้นะ detail มันเยอะเกินมูลค่าสินค้าอยู่แล้วเว้ย
เออว่ะ
แต่นั่นแหละมันเป็นมันเป็นอาการบ้าจี้แหละทุกคน ถ้าหากว่าพวกนายบ้าจี้ พวกนายก็ส่งมาสิ เอาสนุกสนุกแล้วกันนะ อย่าหวังว่าจะได้ของรางวัล แต่ว่าถ้าหากว่าได้ อ่า ก็โชคดีไป ถ้าหากว่าใครจะวาดส่งมาก็ ก็ได้นะ ต้องมีประกาศหน้าเพจไหมวะเนี่ย เพื่อความเป็น official
เอาตกลงจะคิดเองจริงเหรอ
โอ้ว้าว
giveaway ได้นะ ไม่มีปัญหา บอกแล้วว่ากล้าให้
ถ้าเป็นคนกล่าวว่า
กล้าวาดปะล่ะ
เอา detail ให้ครบนะ
เอ อ ต้อง detail ครบนะ เอาปะล่ะ
见到了这么美丽的景物，
ไม่เน้นสวยงาม เน้น detail ด้วยนะ
เอาว่ามีคนบอกว่าส่งทางไหนครับเอาดิ
竟然会产生云游四海的想法吗？
เอาดิ ได้ ไม่เน้นสวยงาม เน้น detail ถูกต้อง
Discord
ไม่เน้นสวยงามเน้น detail
Discord ห้องส่งมีมและ fan art ให้เจเจ
ไม่ไม่ไม่ ส่ง ส่งบ่อปลาทองให้เจเจไปสร้างใหม่ซะ บอกฟ้าทีว่าสร้างห้องใหม่
ฟ้าที่อยู่ไหมฟ้าสร้างห้อง Discord ใหม่ซึ่งชื่อว่าประกวดบอกมาทองเจเจนะ
ประกวดแบบบ่อปลาทอง ไม่เน้นสวยงาม เน้น detail นะ
จะไปเป็นปกภาพ YouTube ใช่ไหม
<laughs> อ่ะ เมื่อกี้มีถึงรับรับซักผ้าใช่ไหมอ่ะ แล้วก็คุณเควี่เคนนะ รถม้าจากมอนสเตด <laughs> มีรถม้าด้วย <laughs> รบกวนเลือดออกด้วยครับ ตอนนี้ขวางทางเข้าออก เอาว่ามีรถม้าด้วยนะ แล้วก็ปิกอัพตรงนั้นน่ะ ห้ามยืนฉี่ข้างบ่อครับ กรุณาลงไปในบ่อก่อนเดี๋ยว
รถมาไม่พอมีปิกอัป <chuckles>
ไม่ปิกอัพเป็นชื่อของ lifeguard เรานะจำได้ ป้าป้าน้องเบนนิตนะ
อ๋อ
ช่วยได้ครับคุณ lifeguard เบนนี่ตกลงไปในหัวอัสดาหาแล้ว อ่ะ แล้วก็สเตลาเรียมนะ ขอข้าวใส่เจียวสองฟองครับ ใช้คนละครึ่ง คุณบรีซุย มาคำนวณสารพิษครับ เดี๋ยว
แย่แล้ว
ตรงไหนนะ <chuckles>
คืนบีบิวนะ
อา อย่าลืมนะ ร้านร้านข้าวไข่เจียวเมื่อกี้ต้องมีป้ายคนละครึ่งด้วยนะ
บริจาคเครื่องกรองน้ำและเครื่องบำบัดเข้าบ่อเจเจ โทมะ
อานับด้วยนะครับว่าเมื่อกี้นี้มีเครื่องกรองน้ำกี่เครื่องนับด้วยนะ
เออ <laughs> มี เครื่องบำบัดและเครื่องกรองน้ำ
Oh my god
อ่า โทมะนะ ทาโร่มารุ อย่าฉี่ในบ่อสิ
ไม่โทรมากระทานลงมาลุ
มีโทมะกับทาโร่มารุด้วย คุณวโรชารอสแกนคนละครึ่งแป๊บครับเด็กพ่อค้าอืด
既然手边有树叶，我可以为你吹奏一曲。
รู้สึกว่าคุณวโรชานี้จะขายดิบขายดีนะ แอคแท็กเนี่ยตอนนี้ผมโปรยนาคูวิทลงบ่อแล้วนะครับ คนที่จะมาเล่นน้ำขอจะได้มีความสุข คุณซันนี่บอกว่าขอขอบคุณคุณหมิงกวงและคณะได้บริจาคค่าขุดบ่อใหม่อู้มีบ่อใหม่ด้วยล่ะ แล้วก็คุณดาวดาเวนะคะเร่เข้ามาเร่เข้ามามีให้เช่าเบ็ดตกปลารางวัลใหญ่ปลาทองตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ แล้วก็คุณกระบอกนะ มีคนเผลอเทยาบ้าลงบ่อครับเดี๋ยว เมื่อกี้ยังมียังมีนาคูวิทเห็นตอนนี้มีนายาบ้าอีกแล้ว
เดี๋ยว
飘摇风雨中，
เจ๊ครับน้ำไม่ไหลครับปลาอุดท่อเออแล้วก็ขอข้าวไข่เจียวหมูสับสามกล่องไม่ใส่ไข่ด้วยนะครับเอาไปต่อติดต่อกันหน้าร้านเองนะ
睹物思故乡。这把刀是我与故乡唯一的联系了。
แล้วก็พึ่งหวนไฟไหม้ข้างบ่อครับเจ๊รีบเอาน้ำในบ่อมาดับไฟเร็วแต่น้ำในบ่อมันจะแห้งหมดแล้วนะแล้วก็ไอเรนรบกวนอย่านั่งข้างบ่อครับเดี๋ยวเปียก คุณรกนะ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ ตัดตรงนี้นะ ผัดไทยเจ้าผัดไทย หอยแครงหอยแมลงภู่ก็มีนะ โอเค ตัดตรงนี้นะสำหรับ fan art บ่อเจ๊ปลาทองชิงเอ่อชุด merchandise ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท มีรางวัลเดียวล่ะ เอ๊ะ ดูไม่แน่เราอาจจะมีรางวัลปลอบใจให้คนที่ตั้งใจวาดสุดๆก็ได้นะ เพราะเราบ้าจี้นะ
เรียกมีคนโดเนทมาต่อ
มีกี่มีกี่มีกี่รางวัลก็ไม่รู้ เอาเป็นว่ารางวัลใหญ่คืออ่าเลือกอะไรก็ได้ในร้าน Official ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ หรือว่าถ้าเกินก็ออกที่เหลือเองละกันนะ แล้วก็คนอาจจะมีรางวัลพิเศษที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะให้มานะ พอแล้วนะพอแล้ว ช่วยด้วยครับเจ๊อายากาใส่ถุงเท้าลงบ่อ
โอ้ my god
หยุด
พอแล้ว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 เดี๋ยวคนวาดวาดไม่ได้นะ เราตัดที่อายากาใส่ถุงเท้าลงบ่อนี่แหละตามนั้น